สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาค่ำๆกัน วันนี้นะครับ ถ้าเราติดตามข่าวตลอดทั้งวันนะครับ ข่าวเนี่ย จะมีความเคลื่อนไหวน้อยมากนะครับในช่วงตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมา จนถึงช่วงเวลานี้นะครับ ผมได้รวบรวมทุกข่าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Manchester United ไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็จะเลื่อนอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อสัก1ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย การประกาศของแต่ละสโมสรนะครับ ในเวลานี้นะครับถ้าเกิดเราเข้าไปดูใน Twitter ของแต่ละสโมสรเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น เหมือนกับว่าไงเป็นขาวดำนะครับเป็นภาพขาวดำส่วนใหญ่เลย แหล่งข่าวจากหลายๆที่เริ่มเปลี่ยนเป็นขาวดำนะครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกไม่มีโปรแกรมแข่งรวมถึง ลีกวันด้วยนะครับ ก็จะเลื่อนหมดเลยสุดสัปดาห์นี้นะครับ เรื่องราวของ Manchester United ในวันนี้นะครับก็ยังมีควันหลงของเมื่อคืนนี้นะครับที่แมนยูเนี่ยแพ้เรอัลโซซิแดดนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวภายในสโมสร เรื่องราวของโรนัลโดนะครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของโรนัลโดก่อนเลย ได้กล่าวถึง ควีนอลิซาเบธนะครับสมเด็จพระราชินีนะครับควีนอลิซาเบธนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้ารายการเลยดีกว่านะครับวันนี้ข่าวเยอะนะครับเยอะในส่วนของแมนยูอย่างเดียวนะ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับรวมถึงลีกวันด้วยนะครับ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับเรื่องราวของเกมนะครับจะถูกเลื่อนอย่างเป็นทางการทั้งหมดนะครับ ในการประชุมเมื่อช่วงเช้านี้นะครับสโมสรในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับมีความเห็นเดียวกันคือต้องการนะครับให้เกมการแข่งขันเนี่ยเลื่อนนะครับเลื่อน 100% นะครับ ซึ่งริชาร์ดมาสเตอร์นะครับผู้บริหารระดับสูงของพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ได้ยืนยันชัดเจนว่า เราและสโมสรต้องการแสดงความเคารพต่อสมเด็จ พระนางเจ้าบรมราชินีของประเทศของเรา นะครับก็คือพระนางเจ้าควีนอลิซาเบธนั่นเองนะครับ นี่คือช่วงเวลาที่น่าเศร้ายิ่ง ไม่เพียงพอต่อประเทศชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้คนนับล้านทั่วโลกที่ชื่นชมพระนางเจ้าควีนอลิซาเบธ และเราร่วมกัน กับทุกคนในการไว้ทุกข์กับการจากไปของเธอ หลังจากนั้นนะครับริชาร์ดมาสเตอร์ก็ได้ทำการแจ้งรายละเอียดนะครับการแข่งขัน ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าเลื่อนนะครับจะเลื่อนในช่วงของวันที่9ที่10ไปเลยนะครับอาทิตย์นี้เลื่อนไปเลย ส่วนโปรแกรมจะไปแทรกในช่วงเวลาไหนเดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีนะครับ ทีนี้นะครับ ในสุดสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยแน่นอนครับอาจจะต้องเลื่อนอีกนะครับ ผมบอกไว้ล่วงหน้าก่อนนะสัปดาห์หน้าอาจจะต้องเลื่อนอีกเนื่องจากเป็นวันงานศพนะครับเป็นวันจัดงานนะครับผมไม่แน่ใจว่าฝรั่งเขามีพิธีการอะไรนะ แต่สัปดาห์หน้าก็อาจจะเลื่อนอีกนะครับ แล้ว มันก็จะไปอัดแน่นในช่วงของก่อนฟุตบอลโลก นักเตะแข่งหูดับตับไหม้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับก็เห็นพ้องต้องกันต้องเลื่อนนะครับต้องเลื่อนก็เป็นความร่วมมือของทุกคนนะครับก็อันนี้เอาในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะครับแจ้งให้กับแฟนๆทุกทีมทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดกันนะครับก็โรนัลโดนะครับได้กล่าว ใน Instagram ใน Twitter ของเขานะครับ ความอาลัยถึงควีนอลิซาเบธที่2จากใจจริง และ หลังจากความสูญเสียไม่สามารถทดแทนได้ หลังจากที่สมเด็จ พระราชินีอลิซาเบธที่2ทรงสิ้นพระชนม์นะครับอย่างสงบที่บ้านของเธอในบันมอรันนะครับในคืนวันพฤหัสเนี่ย โรนัลโดนะครับก็ได้แสดงความเคารพอย่างสุดซึ้งนะครับก็จริงๆแล้วนะตัวของโรนัลโดนะครับได้โพสต์ใน Instagram เนี่ยเขาบอกว่า7 ปีในการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกของผม ฤดูกาลที่8ของผมในพรีเมียร์ลีกในปีนี้ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ผมรู้สึกได้ถึงความรักอันเป็นนิรันดร์ของสหราชอาณาจักรที่มีต่อ ราชินี และอย่างหนึ่งนะครับ คือโรนัลโดก็เคารพนะครับกษัตริย์ของอังกฤษที่มีต่อชาวอังกฤษผมใช้คำรวมไปเลยนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การสูญเสียนี้ สร้างความอาลัยให้กับทุกคน โรนัลโดในวันนี้ก็คือเขาเองเนี่ยได้พูดในสื่อใน Twitter ใน Instagram ของเขานะครับ ถึงแม้ว่า จริงๆเนี่ยในส่วนของพระองค์เขาครองราชย์มาอย่างยาวนาน พระองค์คือแรงบันดาลใจที่ทิ้งมรดกไว้ให้กับทุกชีวิตนี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้า ในช่วงเวลานี้กับผู้คนนับล้าน ก็โดยรวมนะครับผมก็จะบอกว่าโรนัลโดเนี่ย ก็เสียใจอะไรประมาณนี้นะครับก็ว่ากันไปเนาะในส่วนของโรนัลโดอันนี้คือความอาลัยนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดในส่วนของ รางวัล วันนี้มันมีรางวัลอยู่รางวัลหนึ่งที่ชื่อว่ารางวัล North West Football Award North West Football Award เนี่ยคือเขา เหมือนกับว่าเสนอชื่อนะครับมีใครบ้างที่ถูกเสนอชื่อก็จะมีคริสเตียโน โรนัลโดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เควิน เดอบรอยน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้โมซาลาห์ของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็จอร์แดนพิกฟอร์ดของเอเวอร์ตันตอนนี้ถูกจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ย ไม่เอาละนะครับก็ตอนนี้นะ ถ้าพูดกันแบบตรงๆเนี่ย โรนัลโดเนี่ย น่าจะมีโอกาสได้รางวัลที่ชื่อว่า North West Football Award อันนี้ผมแจ้งรางวัลไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับเป็นอีกนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งสกู๊ปนะ แล้วก็ส่วนสกู๊ปสุดท้ายนะครับก็โรนัลโดเองเนี่ยคือเกมที่แพ้เรอัลโซซิแดดเนี่ย เราได้เห็นภาพละโรนัลโดพยายามมากแต่ผมรู้สึกว่าโรนัลโด ไม่ใช่โรนัลโดคนเดิมนะครับก็คือเขาหม่งเข้าก็จริงอยู่นะล้ำหน้าแต่มีจังหวะการเจอกับกองหลัง1-1เนี่ย ผมมองว่าโรนัลโดสู้ความเร็วของกองหลังฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เลยคือด้วยอายุเนาะแล้วก็ไอ้ความตั้งใจเนี่ยตั้งใจแบบเต็มที่แต่กองหลังเขาเร็วกว่าอยู่1จังหวะ เล่นเร็วคือผมดูละ1จังหวะทั้งนั้นเลยนะครับโรนัลโดไม่ทันเขา แต่ถ้าโรนัลโดเป็นโรนัลโดเมื่อก่อนนะ ผมบอกได้เลยกองหลังเนี่ยไม่เหลือนะครับโดนฉีกหมดแล้วนะครับก็เป็นไปตามวัยนะครับเรื่องราวของโรนัลโดทั้งหมดนะครับก็ผมสรุปมา3สกู๊ปเนี่ยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริก เทนฮากกันนะครับก็ผมบอกแล้วเนาะว่าการเปลี่ยนทีมมีผลมากๆนะครับก็5ประเด็นที่ต้องคุยกันนะ ผมเอาบทความนี้มาจาก The Mirror บทความนี้มาจากแดนมัตและเขาเขียนเนี่ยท่านอาจจะได้ฟังในสรุปข่าวคล้ายๆกันนะ ผมจะบอกว่า Manchester United เองเนี่ยเกมนี้จริงๆนะ ถ้าเอริก เทนฮากใช้ชุดใหญ่ Manchester United จะเก็บชัยแน่นอน ผมรู้สึกอย่างนั้นได้เลยนะแต่ในเกมนี้ การ rotation สำคัญสำหรับทุกทีมทุกทีมต้องมีระบบการ rotation แต่เราจะสังเกตได้ว่าการ rotation ของ Manchester United เนี่ยมันทำให้ฟอร์มเก่งหายไป แบบนี้ไม่ดี ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูก็รู้สึกได้นะ การเปลี่ยนแปลงทีมในช่วงเวลาที่ทีมกำลังไปได้ดีอ่ะ ไม่ควรทำ อันนี้แต่ว่าทำไปแล้วนะช่างมันเถอะ ทีนี้ ในสื่อต่างประเทศเขียนไว้ต่อนะครับว่า โรนัลโดเนี่ยกลับมาลงสนามอีกครั้งเราได้เห็นความทุ่มเทของเขาละ แต่อย่างไรก็ตามโรนัลโดอายุมากขึ้น เราเห็นได้ชัดเจนว่ากองหลังของเรอัลโซซิแดดเร็วกว่าโรนัลโดแทบทุกจังหวะ เขาตัดบอลได้ก่อนหมดเลยนะครับนี่ก็คือค่ำคืนอีกหนึ่งค่ำคืนที่โรนัลโดเนี่ย ผมเชื่อว่าความตั้งใจของโรนัลโดเต็มเปี่ยมนะแต่ถ้าโรนัลโดยังคงเป็นอายุน้อยกว่านี้นะ ผมบอกเลยกองหลังเรอัลโซซิแดดนี่จิ๊บจิ๊บของเขานะครับนี่คือเรื่องของโรนัลโดอันแรกนะ เรื่องราวของอันที่2ก็คือแฮร์รี่แม็กควายนะครับ แฮร์รี่แม็กควายเนี่ย ข้อเสียของเขาคือการไม่ได้เล่นหลายนัด แต่การกลับมาเล่นในนัดนี้เป็นนัดยูโรปาลีกที่สำคัญไง ไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับเกมการแข่งขันทุกนัดสำคัญหมดนะ แต่การกลับมาของแม็กควายเนี่ยมันมาปุ๊บปั๊บ และมันไม่สมบูรณ์แบบ นะครับไม่สมบูรณ์แบบ ทำไมต้องเปลี่ยนลิซันโดมาร์ติเนสลงมานะครับทำไมจะต้องเปลี่ยนอะไรอะใคร คือผมบอกเลยนะ ถ้าใส่ชุดจริงแต่แรกไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ก็แม็กควายเนี่ยก็ตามสภาพเนาะก็เล่นได้ประมาณนั้นนะครับในส่วนของคนต่อไปคือคริสเตียนเอริกเซน ในส่วนของคริสเตียนเอริกเซนนะครับเขากำลังพยายามเรียนรู้ระบบของเอริกเทนฮากแล้วเขาก็ทำได้ดีนะผมบอกเลยว่า ตอนนี้ผลงานของคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยกับ Manchester United เนี่ยยอดเยี่ยมเราเห็นได้จากเกมอาร์เซนอลละนะครับก็นี่คือหนึ่งเหตุผลนะว่าทำไม Manchester United เนี่ย คือถ้าใช้ชุดใหญ่ จะไม่แพ้เรอัลโซซิแดดผมบอกกันเลยแต่มันไม่มีประโยชน์เพราะว่าผมพูดทีหลังหลังจากเกมจบไงเกมมันแข่งไปแล้วนะครับแต่ก่อนเกมผมก็พูดไปนะ มีโอกาสพังนะครับแล้วก็ในเรื่องราวของคาเซมิโร่นะครับ Manchester United ลงทุนกับคาเซมิโร่ไปเท่าไหร่นะ70ล้านปอนด์เหรอ คาเซมิโร่นี่นะ70ล้านปอนด์แล้วก็ คือผมจะมองว่า เขาต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกนะครับอยู่ๆมันก็ไม่สามารถเพราะว่าเกมพรีเมียร์ลีกมันกินเกมเร็วไงคาเซมิโร่อายุเท่าไหร่นะ30ป่ะ มันก็จะมีผลต่อตัวของเขานะครับคือ playmaker อ่ะผมมองแค่คนเดียวเอง แฟรงกี้เดยองนะครับจริงๆแล้วเขาเซ็นคาเซมิโร่ก็แล้วแต่เขานะครับ ก็ในส่วนของ ความคิดอื่นๆนี่ก็ไม่มีอะไรละนะครับนี่คือข้อบกพร่องของแมนยูนะครับทีนี้ ในส่วนของเอริกเทนฮากเองเนี่ยมันมีการเปลี่ยนตัวที่ผิดธรรมชาติไป คือเขาเปลี่ยนดัลโลออกครับผมจำไม่ผิดนะ มันเป็นจังหวะที่ลิซันโดเข้ามานะครับจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนดัลโลอ่ะ จะต้องให้บิซาก้าเข้ามาโดยแบ็คขวาธรรมชาติควรจะเป็นอย่างนี้แต่ไม่เอริก เทนฮากมองไปที่ลิซันโดมาติเนส แล้วก็อาจขยับเลิฟไปเล่นแบ็คขวาอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้สิ ตอนนี้ในสื่อต่างประเทศเขาก็บอกว่าเอริก เทนฮากเนี่ย สับสนอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้าย เรื่องราวของบิซาก้าใช่ไหมบิซาก้าก็ต้องทำใจนะผมบอกเลยว่า โค้ชเขายังไม่เชื่อมั่นนะครับว่ากันไปประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของเอริก เทนฮากนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเกรแฮม พอตเตอร์กันนะครับก็จริงๆแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเวลาที่ไม่มีผู้จัดการทีมถาวรเนี่ย เกรแฮม พอตเตอร์เนี่ยแมนยูไม่เลือกเพราะเกรแฮม พอตเตอร์ไม่มีประสบการณ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่วันนี้เขาไปเซ็นกับสโมสรเชลซี นะครับ ไม่รู้ว่าแมนยูตัดสินใจผิดหรือถูกนะเขาบอกว่าเกรแฮม พอตเตอร์เป็นผู้จัดการทีมที่เก่งมากเขาสามารถใช้ทรัพยากรที่มี เชลซีเนี่ยทำถูกแล้วที่ตั้งเกรแฮม พอตเตอร์ และอย่างหนึ่งนะครับตัวของพอตเตอร์เองเนี่ย หลังจากที่เป็นกุนซือคนใหม่นะครับเขาก็มีประสบการณ์อยู่ละการทำไบรตันเนี่ยแต่ว่าจะทำอย่างไรให้เชลซีเนี่ยกลับมายอดเยี่ยมอีกครั้งอันนี้ก็น่าลุ้นเลยแหละนะครับก็ในขณะเดียวกันนะครับพอตเตอร์คือหนึ่งในทางเลือกของบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนหน้านี้นะแต่สุดท้ายอันนี้ก็เงียบไปนะครับก็ว่ากันไปประมาณนี้เนาะเรื่องราวของเกรแฮม พอตเตอร์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เดี๋ยวนะ อารอน วานบิสซาก้าเหรอโอเคลองฟังหน่อยนะครับ อารอน วานบิสซาก้านะครับก็เป็นตัวสำรองนะครับก็จริงๆแล้วเกมกับเรอัลโซซิดาดตอนเปลี่ยน ใครนะดาโลออกเนี่ยควรจะส่งบิสซาก้าลงสนามนะครับแต่ว่าปรากฏว่า เอริก เทนฮากไม่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับตามรายงานจากเมนนะเขาบอกว่าเวลานี้เนี่ย เอริก เทนฮากเองเนี่ยต้องบอกกันแบบตรงๆว่าเขาจะต้องมีทีมที่ไว้ใจได้ก่อน ต้องไว้ใจได้ก่อนและควรจะไว้ใจบิซาก้าไหม ก็ควรที่จะไว้ใจนะเพราะว่าบิซาก้ามา50ล้านปอนด์ไม่ใช่เลยอ่ะบอร์ดจะคิดยังไงนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจอมาล โมเซียร่ากันนะครับ เจอมาลโมเซียร่าคือใครนะครับเป็นกองกลางตัวรุกของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับอายุ19ปีนะครับก็ผมเรียกว่า มูเซียร่าละกันนะครับเจอมาลโมเซียร่านะครับล่าสุดนะครับสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับกำลังตามจีบอยู่นะ มูเซล่าเนี่ยลงสนามให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปทั้งหมดนะครับ85 นัดยิงไป 20 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ครับ และอย่างหนึ่งนะครับมูเซล่าเองเนี่ยคือสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาไม่ต้องการขายออกไป เขาต้องการให้โมเซล่าอยู่ที่นี่ไปอย่างน้อย 6-7 ปี และอย่างหนึ่งนะครับโมเซล่าเนี่ยควรจะอยู่กับสโมสรที่ปั้นเขาให้เป็นนักเตะระดับท็อป แต่ Manchester United เนี่ยไม่มีชื่อเสียงเรื่องการปั้นนักเตะนะเขาปั้นมาก็ยังไม่ค่อยโด่งดังเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าไปเล่นลีกอื่นอ่ะเขาปั้นดีนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่า เจมาล มูเซล่าเนี่ยอนาคตจะเซ็นสัญญากับ Manchester United หรือลิเวอร์พูลผมนะรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็กางแผนละในการที่จะเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมแบบเปิดเผยนะครับเวลานี้นะครับหลังจากที่เซบาสเตียนเคลก็บอกนะครับว่า เขาก็อยากจะรักษาจูดไว้จนถึงฤดูกาลหน้านะครับแต่ละก็ตามนะครับการได้พูดคุยกับจูสเนี่ยเขาก็เหมือนกับ ไงอะ จูสเนี่ยการมาลิเวอร์พูลเนี่ยมันดีหมดแหละแต่ว่าถ้าเกิดมา Manchester United เนี่ย มันมีโอกาสที่จะแบบยังไงอะมันอยู่ที่ตัวของเอริกเทนแฮกด้วยนะครับทำไมเทนแฮกต้องการ ใครนะ ไอ้แฟรงกี้เดยองจริงๆแล้วใครคนอื่นก็เล่นได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่เซนส์บอลไงรอดูกันนะครับเรื่องราวของจูดจะได้มาอยู่แมนยูหรือลิเวอร์พูลผมนะว่ากันไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวจุดโทษนี่ผมคงไม่เอาแล้วนะครับเรื่องราวของ ถ้าเป็นเรื่องราวของจุดโทษนี่ผมคงจะไม่ต้องไปเถียงแล้วเพราะเกมมันจบไปแล้วนะครับ เรื่องราวสุดท้ายเรื่องราวของโอ้โห เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ดาบิดซิลวากันนะครับก็ผมจะปิดท้ายเลยแหละนะครับคืออย่างนี้ครับเกมที่เรอัลโซซิดาดชนะแมนยู 1-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย ดาบิดซิลวานะครับได้บอกมาบอกนะครับว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะอายุ36ปีนะแต่เขายังสามารถเล่นตลอดทั้งเกมได้ ตอนนี้ ตั้งแต่เล่นฟุตบอลมานะครับ436 นัด 77 ประตู 140 แอสซิสต์ก็ถือว่าสถิติไม่ธรรมดาเลยนะครับอนาคตจะเป็นอย่างไรเนาะคืออย่างนี้ผมจะบอกว่าเดวิดซิลบาเนี่ย การที่เขาเอาชนะแมนยูได้เนี่ยแน่นอนครับเขาก็ยังนึกถึงแมนซิตี้เสมออะไรประมาณนี้นะก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับ หมดหรือยัง ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็วันนี้ค่ำคืนนี้นี่ผมก็คัดข่าวเลยแหละนะครับมันข่าวมีไม่เยอะนะครับก็เรื่องราวของ Sky Sport นะครับก็ได้มีการ คาดการณ์นะว่าใครจะจบพรีเมียร์ลีกอันดับที่เท่าไหร่นะครับก็อันดับ1นะครับคงไม่พ้นแมนซิตี้อันดับ2เนี่ยผมบอกเลยไม่แน่เพราะว่าลิเวอร์พูลผมกำลังฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ก็ได้ทราบรายละเอียดเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วนะครับ การทำนาย4อันดับแรกอะอันดับ1แมนซิตี้อันดับ2ลิเวอร์พูลอันดับ3อันดับ4เนี่ย เขามองว่าเป็นอาร์เซนอลนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเชลซีของเกรแฮมพอตเตอร์เขามองข้าม Manchester United เฉยเลยนะแต่ผมเชื่อว่านะมองข้ามอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับเดี๋ยวเอริกเทนฮากจะไป คือเอริกเทนฮากเขาบอกเขาต้องทำทีมให้ติด top 4อยู่ละ แต่ถ้าสื่อประเมินอะแมนยูไม่น่าถึงประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการประกาศเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเพื่อไว้อาลัยให้กับสมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่2นะครับก็เรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องราวของโรนัลโดนะครับที่กล่าวถึงการไว้อาลัยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของทีมนะครับผมได้เล่าไปหมดแล้วนะครับเอริก เทนฮากนะครับก็พยายามที่จะปรับจูนผู้เล่นต้องใช้บิซาก้าบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องราวของใครต่อเนี่ยเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับเรื่องราวของเกรแฮมพอตเตอร์นะครับก็ คือเอาง่ายๆนะ ทุกทีมเนี่ย มีโอกาสแข่งขันสูสีกันนะ แล้วก็เรื่องราวของ เจมาล มูเซียร่านะครับก็เป็นอีกนักเตะที่ลิเวอร์พูลสนใจนะ แล้วก็เรื่องราวของจูดนะครับมีจูดผมพูดไปแล้วเนาะ เรื่องราวของดาวิดซิลวานะครับก็พูดไปเมื่อกี้นะครับก็ในค่ำคืนนี้นะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าว สโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ